ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า จังหวัดลำปาง แถลงยืนยันพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ในพื้นที่จังหวัดลำปางแล้ว หนึ่ง ราย จึงขอย้ำให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการป้องกันควบคุมโรคอย่างเข้มข้น ผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ได้แก่ กรุงเทพมหานคร จังหวัดสมุทรสาคร ระยอง ชลบุรี และจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้รีบแจ้งผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้ทราบทันที เพื่อกักตัวอย่างถูกวิธี เทศบาลเมืองล้อมแรดจึงมีความห่วงใยมายังพี่น้องประชาชน และขอความร่วมมือให้ทุกท่าน ได้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งเมื่อออกจากบ้าน กินร้อนใช้ช้อนกลาง หมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ งดการสัมผัสสิ่งของร่วมกับผู้อื่น เว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร และหลีกเลี่ยงการไปยังสถานที่ชุมชนแออัด เพื่อความปลอดภัยในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลเมืองล้อมแรด